สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับเซียนรันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล สี่บอลชุด หนึ่งบอลติ่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำคมประจำช่อง แทงบอลไม่ใช่แทงสาวที่จะได้เข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ ระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โต จากลีกโปรตุเกส เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากลีกอังกฤษ คู่นี้กำแพงเปิดมาให้ทีมเยือนเหนือกว่าหนึ่งชั้น ไปดูสถิติกันเลยครับ สถิติเจ้าบ้าน สี่ นัดที่ลงเตะในรายการนี้ ชนะ สาม นัด และก็แพ้ หนึ่ง นัด นัดแรกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไป สามประตูต่อหนึ่ง นัดที่สองเปิดบ้านชนะโอลิมปิกอส สองศูนย์ นัดที่สามเปิดบ้านชนะโอลิมปิกมาร์เซย สามศูนย์ และก็นัดที่สี่ไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซยก็เก็บชัยได้ชนะไป สองศูนย์ อยู่อันดับที่สองของตารางมี เก้า แต้ม ส่วนทีมเยือน สี่ นัดในรายการนี้ ชนะรวดทุกนัด นัดแรกก็เปิดบ้านชนะปอร์โต้ สามหนึ่ง นัดที่สองก็บุกไปชนะมาร์เซย สามศูนย์ นัดที่สามเปิดบ้านชนะโอลิมปิกอส สามศูนย์ และก็นัดที่สี่บุกไปชนะโอลิมปิกอส หนึ่งศูนย์ อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางมี สิบสอง แต้ม คู่นี้กำแพงเปิดมาให้เจ้าให้ทีมเยือนเหนือกว่า ผมมองว่าศักยภาพของเจ้าบ้าน มีโควต้าแพ้ได้หนึ่งลูก ผมมองไปที่ปอร์โต้ คู่ต่อไปอาตาลันตาจากลีกอิตาลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์จากลีกเดนมาร์ก คู่นี้กำแพงเปิดมาให้เจ้าบ้านเหนือกว่าสองชั้นไปดูสถิติกันเลยครับ สถิติเจ้าบ้านลงเตะสี่นัด ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัด และก็แพ้หนึ่งนัด นัดแรกบุกไปถล่มมิดทิลแลนด์ สี่ศูนย์ นัดที่สองเปิดบ้านเสมออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สองสอง นัดที่สามเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ และก็นัดที่สี่บุกไปชนะลิเวอร์พูล สองศูนย์ อยู่อันดับที่สามของตารางมีเจ็ดแต้ม ส่วนทีมเยือน ลงเตะสี่นัด ชนะ ไม่ชนะใครเลย แพ้ทุกนัด นัดแรกเปิดบ้านแพ้อตาลันตา สี่ศูนย์ นัดที่สองบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ นัดที่สามเปิดบ้านแพ้อาแจ็ก หนึ่งสอง และก็นัดที่สี่ก็บุกไปแพ้อาแจ็ก สามหนึ่ง อยู่อันดับ ที่สี่ของตารางยังไม่มีแต้ม คู่นี้กำแพงเปิดมาให้เจ้าบ้านอาตาลันตาเหนือกว่า สองชั้นก็จริง ผมมองว่าอาตาลันตา น่าจะชนะได้ลุ้นเม็ดที่สามเพื่อที่จะเก็บแต้มลุ้นเข้ารอบมองไปที่อาตาลันตา คู่ต่อไประหว่างโลโกโมทีฟมอสโกจากลีกรัสเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลซาลซ์บวร์กจากลีกออสเตรีย คู่นี้กำแพงปกออกเปิดมาให้ทีมเยือนเหนือกว่าหนึ่งชั้น ไปดูสถิติกันเลยครับ สถิติเจ้าบ้านสี่นัดที่ลงเตะฤดูกาลนี้ เสมอสามนัด และก็แพ้หนึ่งนัด นัดแรกบุกไปเสมอเรดบูล สองสอง นัดที่สองเปิดบ้านแพ้บาเยิร์น หนึ่งสอง นัดที่สามเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริด หนึ่งหนึ่ง และก็นัด ที่สี่ บุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดเสมอ ศูนย์ศูนย์ อยู่อันดับที่สามของตารางมีสามแต้ม ส่วนทีมเยือน สี่นัดที่ลงเตะ เสมอหนึ่งนัด และก็แพ้สัง แพ้ถึงสามนัด นัดแรกเปิดบ้านก็เสมอโลโกโมทีฟมอสโก สองสอง นัดที่สองก็บุกไปแพ้แอตมาดริด สามสอง นัดที่สามเปิดบ้าน โดนบาเยิร์นบุกมาถล่ม หกสอง และก็นัดล่าสุดนัดที่สี่ บุกไปเยือนบาเยิร์นก็โดนตบมา สามหนึ่ง อยู่อันดับที่สี่ของตารางมีหนึ่งแต้ม คู่นี้กำแพงเปิดมาให้ทีมเยือน เหนือกว่าหนึ่งชั้น วัดใจเจ้าบ้าน ผมว่าคืนนี้เจ้าบ้านเสมอเป็นอย่างน้อย ลุ้นเก็บแต้มเพื่อที่จะเข้ารอบ มองไปที่เจ้าบ้านโลโกโมทีฟมอสโก คู่สุดท้ายระหว่างมึนเซ่นกลัดบัคจากลีกเยอรมัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน จากลีกอิตาลี คู่นี้กำแพงเปิดมาให้ทีมเยือนเหนือกว่านิดหน่อยไปดูสถิติกันเลยครับ สถิติเจ้าบ้านลงเตะรุก ในถ้วยรายการนี้ เก็บชัยได้สองนัดและก็เสมอสองนัด นัดแรกบุกไปเสมออินเตอร์มิลาน สองสอง นัดที่สองเปิดบ้านเสมอเรอัลมาดริด สองสอง นัดที่สามบุกไปถล่มชัคตาโดเนต หกศูนย์ และก็นัดที่สี่เปิดบ้านถล่ม ชัคตาโดเนต สี่ศูนย์ อยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง มีแปดแต้ม ส่วนทีมเยือน อินเตอร์มิลาน ลงเล่นในรายการนี้ สี่ นัด เสมอ สอง นัด และก็แพ้ สอง นัด นัดแรกเปิดบ้านเสมอกับบัตร สองสอง นัดที่สองบุกไปเสมอชัคตาโดเนต ศูนย์ศูนย์ นัดที่สามบุกไปเยือนเรอัลมาดริดแพ้ สามสอง และก็นัดที่สี่เปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริด สองศูนย์ อยู่อันดับที่สี่ของตารางมี สอง แต้ม ถือว่าฟอร์มน่าผิดหวังมากสำหรับอินเตอร์มิลานในรายการนี้ กำแพงเปิดมาให้ทีมเยือนเหนือกว่านิดหน่อยก็จริง แต่ผมว่าเจ้าบ้านจะเสมอได้เป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบ มองไปที่มึนเซนกบัด สรุป สี่ บอลชุดประจำค่ำคืนนี้มองไปที่อาตาลันตา เอฟซี ปอร์โต โลโกโมทีฟ มอสโก และมึนเซนกบัด ส่วนหนึ่งบอลเต็งผมมองไปที่อาตาลันตา สำหรับแฟนบอลอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนลีกไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ